ครับสวัสดีแล้วก็ทักทายไปยัง เอฟ ซี พี่น้องคนฮักควาย ทุกคนทุกท่านครับเพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี อยู่บ้านเฮาครับอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ เมื่อนี้บ่าวโทนอยู่ นัชดาฟาร์ม
อ่า
นะครับ
ครับผม
หรือว่าฟาร์มของเสี่ยเตาโรงสีนาคานะครับพี่น้องครับ ตำบลนาคา
โอ้แมงมันหลาย
ครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้กาพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามาอัปเดต นะครับสุดยอดพ่อพันธุ์ในตัวหนึ่งของบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ซึ่งมีโครงสร้างที่สูงใหญ่ยาวขนาดครับพี่น้องครับ บ่าวโทนบ่เห็นเพิ่นประมาณปีกว่าเนาะครับเสี่ยเนาะ
ปีปีกว่าละ
เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตมา <coughs> ทักทายครับเสี่ยต๊อบเจ้าของฟาร์มครับเจ้าของควายเสี่ยสวัสดีคร
ครับผม คัรับสวัสดีครับผม
บ ครับผมเสี่ยแนะนำตัวทักทายพี่น้องครับเป็นทางการนะครับ
ครับผมเอ่ออยู่นัชดาฟาร์มครับอยู่เอ่อบ้านนาคาเฮานี่อุดรเนี่ยครับตลาดผานาคาครับผม อยู่หลังโรงสีครับผม
ครับผม
อ่า
เนาะมื้อนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่อนุญาตให้แวะเยี่ยมชมอีกรอบครับเสี่ยเนาะมาอัปเดต พ่อพันธุ์ให้พี่น้องเฮา รับชมนะครับเบิ่งความรอเพิ่นว่า รอแล้วก็ค่าผสมเป็นจังได
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นไปฟังรายละเอียด อ่าเพิ่นขออนุญาตสอบถามเรียกว่าประวัติเราก่อเพิ่นครับเสี่ยครับ
ครับ
มาอยู่กับเสี่ยนี่เป็นไงบ้างไดครับบอกพี่น้องอัปเดตอีกรอบนึงนะครับเสี่ยครับ
อีกรอบเนาะ โดย ตะเก้านี่ตัวนี้นี่มันซื้อมังกรขาว
ครับ
อยู่กับอาจารย์พรชัย สายธนู อ่าแล้วตอนนี้เพิ่นเอาไป แบ่งไปให้ไอ้อาร์ต อาร์ตควายงามเขานี่นะ
ครับผม อ๋ออาร์ตรอนควายงามนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็มาอยู่กับผม
ครับ
อยู่กับผมได้ประมาณสองปีละ
อ๋อ
สองปี
ครับ
มาอยู่นี่ผมก็เลย ว่ามันเขามันงามหลาย
ครับผม
เออบ่เคยพ้อจังซี่ก็เลยตั้งชื่อมันขุนเขาเลย
<laughs> ครับ โอ้
แข่งเขานะผู้ใดมาแข่งได้
ครับก่อนหน้านี้เพิ่นซื้อ
<laughs> มังกรขาว
มังกรขาวแต่ว่าตอนนี้อยู่กับเสี่ยก็
เป็นเออ
จะเปลี่ยนชื่อให้เพิ่น
เป็น
เจ้าขุนเขา
เจ้าขุนเขา
เจ้าขุนเขาครับพี่น้องครับ
เพราะว่าเราเป็นลูกมังกรยก
ครับผม
เสี่ยบัตรมาเห็นตอนน้อยๆมันขาวหลาย เพิ่นก็เลยตั้งชื่อให้มังกรขาว
อ๋อ ครับผม
เออฮะ
อ๋อ
แต่หมดมาอยู่กับเฮานี่ อืมมังกรขาวซื้อมัน ที่โตมันเนาะ
ครับผม
เฮาก็เลย <laughs> เห็นเขามันงามก็เลยตั้งชื่อมันขุนเขา
สุดยอดเขาเพิ่นครับเสี่ยครับ
โอ้
กระดานเขาเพิ่นใหญ่นะครับเนาะ พุ่นนะ
คือมันเลย
ใหญ่คักเลยครับพี่น้องครับ
ใหญ่หลาย
ใหญ่หลายใหญ่หลายครับ ความความใหญ่แล้วก็ความหนาพร้อมนะครับเนาะ
โอ้หนา
ก็หนาพร้อมก็หนาพร้อมแล้วก็กว้างพร้อม
หมายถึงว่า เออ
ครับ
ผมมักทางเขาเพิ่นนะ
ครับผม
เออทางเขา
สำหรับสายเขาบ่ผิดหวังแน่นอน
บ่ผิดหวัง
แล้วก็สายเนื้อหนัง
บ่ผิดหวัง
ความใหญ่โครงสร้างก็บ่ผิดบ่ผิดหวัง
ครับ
หรือว่างานมาร่วมมาร่วมกันเลยทั้งเขาทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งโครงสร้างนะครับเสี่ยเนาะ
ครับงามงามเพิ่นเป็นลูกมังกรยก
นี่ ครับอยู่
แม่นี่เป็นลูกบัวเงิน
ครับผมลูกบัวเงิน
เออแม่บัวเงิน แม่บัวเงินของเอมาจากเอ่อตัวแม่นี่เห็นว่าเพิ่นไปซื้อมาจากลุงเสมียน
ครับ
ลุงเหมียนเท่านี้ล่ะ นะซื้ออาจารย์พรชัยซื้อมาแล้วก็มาทับ
อ๋อ ครับ
ทับบอกมังกรยก อืมแล้วมาเป็นตัวนี้ตัวนี้เกิดอยู่อุดร
อ๋อเกิดอยู่อุดร
ยังบ่ได้ย้ายไปไส
ครับผม
ครับ
ยังบ่ได้ย้ายค่ายไปไกลเนาะอยู่อุดรเฮาเลย
บ่ได้ไกลอยู่อุดรเท่านี้ล่ะ
ครับผมก็มาอยู่กับเสี่ยสองปีแล้ว
ครับ สองปี
ครับผม
สองปีนี้ทับไปประมาณเท่าไหร่ล่ะ
โอ
ทับ้ไปเฉพาะทับโตอย่างเดียวประมาณร้อยเก้าสิบโต
ทับโตอย่างเดียว ร้อยเก้าสิบกว่าตัวแสดงว่าถ้าญาติออกมาเนี่ยหลายเลยบ่ครับ
หลาย
แล้วผลงานเป็นอย่างไรครับเสี่ยครับแต่ละตัว
เอ่อเพิ่น จุดเด่นเพิ่นเลยคือไหเนื้อ
ครับผม
เออ ลูกแต่ละโตเนื้อดี
โอ
เนื้อ้ดีเนื้อหนังดี
ครับเนื้อหนังเบิ่งเบิ่งครับถ่ายเป็นถ่ายครับพี่น้องครับ
เนื้อหนังดี
นะครับ ตอนนี้เพิ่นอายุราวปานใดครับเสี่ยครับ
ประมาณเจ็ดปี
ตอนนี้
หกปีปลาย
หกปีปลายนะครับเนาะ
หกปีปลายขึ้นเจ็ดปี
ครับผม
อืม
ส่วนสูงครับ
ร้อยหกสิบสี่
ส่วนสูงร้อยหกสิบสี่โอ้
อ่า น้ำหนักประมาณพันสามร้อยน้อยๆพันสาม
โอ้ แล้วผลงานในการเข้าสนามเพิ่นเป็นไงครับเสี่ยครับ
เคยได้ที่หนึ่งอยู่ศรีธาตุ แล้วก็ได้น่าจะได้ที่สามอยู่งานชาติรุ่นน้อย
อ๋อ ครับผม
ครับ
แสดงว่าผลงานดีกี่ช้ำบ่ง่ายๆ
อ่าผมสูงร้อยแปดสิบเด้
เสี่ยสูงร้อยแปดสิบโอ้
ตัวผมนะ
ครับผม สุดยอดเลยครับคุณนะครับพี่น้องครับ
ยาวหลาย
งามหลาย ไอ้เทื่อนี่จุดเด่นครับเสี่ยบอกพี่น้องเองนะครับว่าถ้ามีแม่พันธุ์อยู่แล้วเนี่ยเท่าที่เห็นทายาทเพิ่นออกมานะ
ครับ
ไปปรับจุดใดแน่ของของแม่พันธุ์ของพี่น้องเกษตรกรเฮาครับ
ขอกระดูกกระเนื้อ
ครับผม
ความสูงนี่ก็ปานกลาง ความสูงก็ถ้าเกิดสมมุติว่า แม่เฮาร้อยบ่ถึงร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
เออมาทับตัวนี้ไปปุ๊บนี่มันก็สิตัวแม่พันธุ์เฮาสิพัฒนาได้ประมาณร้อยสี่สิบปลายร้อยห้าสิบ
อืม
เออคือว่าเฮาเอาพ่อแม่หารสองเลยจังซี่นะ
ครับ
เออมันน่าสิพอทรงได้
ครับผม
ทรงได้แต่ว่าที่เฮาสิเห็นชัดเจนเลยก็คือเรื่องเนื้อ
ครับ
เออ
เรื่องเนื้อหนังชัดเจนเลยไหมครับ
เรื่องเนื้อหนังเออเนื้อหนังนี่เขามาเลย
โอ้เราเรา
ครับ
ลูกเพิ่นแต่ละตัวนี่เป็นไงครับจ่ายลูกออกมาตัวตัวแม่ตัวผู้เป็นไงครับ
ลูก
ถ้าลูกสาวนี่ก็
ลูกสาวนี่ขายไปหกแสนหมายถึงว่านี่ซื้อขายแล้วหกแสน
โอ้ ซื้อขายแล้วหกแสน
โตคู่กันนี่เพิ่นสิเอาเพิ่นสิเอาเป็นล้านพุ่นนะ
โอ
ของตะเลิศนะ
้ ครับ
ผู้ที่ว่าเอามาทับนี่ซื้อไอ้
เออ
เพิ่นซื้อตุโตน
ครับผม
ตุโตนมาทับอยู่นี่หาแม่สองรอบ
ครับ
ปีกายได้เงินหกแสน
โอ้
อ๋อค่ามือแรกเลยเปิดหาแสนเลยมันนั่น
ครับครับ
<laughs> โอ้โห้
โอ
แม่แม่ร้อยสามสิบแปดนั่นเนี่ย
ครับผม
เออแม่ร้อยสามสิบแปด
แม่ร้อยสามแปดนี่แสดงว่าถือว่าออกลูกมาเนี่ยก็บ่ธรรมดาเลยตัวนี้ครับ
โอ้มันมันจ่ายลูกนี่
จ่ายลูกนี่สุดยอดเลย
ด้วยอายุนั่นนะผมว่ามันอายุกำลังทายลูกพอดี
ครับผม ครับ
อืม
อืมครับพี่น้องที่บ่าวโทนเห็นเนี่ยครับโครงสร้างเพิ่นใหญ่ครับเนี่ยครับพี่น้องแข้งขานะครับแล้วก็โคนเขาลำเขาใหญ่ครับแล้วก็หน้าตาครับรอนะครับหน้าตารอ
อ๋อ ตาบ่ต้องห่วงเลย
ครับหน้าตาเนี่ยบ่ต้องห่วงคมครับพี่น้องครับ
ลูกรอ
เอามาเจอนี่เปิดเทยพี่น้องเห็นความงามความรอเพิ่นแล้วครับอยากได้พันธุกรรมตอนนี้ค่าผสมเฮาเนี่ยอัปเดตพี่น้องอีกรอบนึงนะครับเสี่ยครับ
ตอนนี้รับผสมสามพัน
รับผสมจริง สามพันจักเทื่อครับผม
สามพัน อ่าสามรอบ
สามรอบเนาะ
ครับสามพัน
ครับโดยทั่วไปมาผสมกับรอบหนึ่งหรือสองรอบนี่
สองรอบนี่ก็ย่างหลายแล้ว
สองรอบนี่ก็ย่างหลายว่าบ่บ่ผ่านแล้วเนาะ
นอกจาก อืมบ่ค่อยพลาด
เข้าใจว่าตัวแม่อาจจะมีปัญหา
มีปัญหาถ้าถ้าเกินสองนี่ส่วนหลายตัวแม่จะมีปัญหา
ครับแต่ว่าจับสัตว์แม่นๆเนี่ยมาเลยนะครับเสี่ยเนาะโป่งเดียวเลยจอดเลย
มาโอ้ยมาได้เลยครับเออ
ครับ
แป๊บเดียวเห็นใหญ่ๆยังสิเวลามันขึ้นคุ้ยน้อยนี่
ครับ
โอ้มันขึ้นนิ่มนะนะ
อ๋อ
นิ่มหลาย
ครับ
เก่งเครื่องเก่ง
ครับแล้วเรามีมีมีน้ำเชื่อเพิ่นจำหน่ายป่ะครับเสี่ย
เอ่อน้ำเชื่อมีอยู่ชุดหนึ่งสามพัน
ชุดหนึ่งสามพัน
สำหรับหมอทางไก่เฮาสิบสองหลอด
ครับผม อ๋อสิบสองหลอดสามพันเนาะ
ครับผม
แต่พี่น้องอยู่ทางไกลนะครับอยากได้เราก่อเพิ่น
ได้
ครับก็โทรหาเสี่ยได้ครับเสี่ยตอบราคาได้ครับ
ครับผม ได้
ชุดละ สามพัน ครับนี่ครับ ตอบโจทย์แน่นอนครับพี่น้องครับสายเขาสายเนื้อครับ
โอ้ย
โครงสร้างครับมักง่ายครับแน่เลยครับ
โอ
นะครั้บ
ยเฮ้ยนี่หายห่วง
อัปเดตให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮารับชม นะครับความใหญ่ความรอครับปีหนึ่ง
ปีหนึ่งผ่านไปเป๊ะเลย ผ่านไปเป๊ะเลย
เอฟซี เอฟ ซี ก็บอกว่า มาอัปเดตแน่ๆมาสั่นครับนี่ครับมาอัปเดตแล้วครับนี่ครับ
โอ้
โอ้ใหญ่คักแน่ครับต่างตาขึ้นหลายครับเชีย โดยเฉพาะถ่าย
ครับ
ใหญ่คัก นะครับ
เครื่องนี่ขึ้นว่ามีเฝ้าได้นี่เพราะว่ามันจะ
อืม
จนว่ามันจะขึ้นเนาะ
ครับผม
ว่าโดดเล่นได้โดดเอาอยู่ดี
อันนี้ผู้สาวหรือว่า ค่อยแม่มาหาเพิ่นหลายป่ะครับช่วงนี้ครับเสียครับเป็นไง
มาเรื่อยๆฮะ
มาเรื่อยๆเห็นป่ะ
มาเรื่อย
ครับ
สามตัวแล้ว
ๆอ่า
อ๋อ
มาหลายตัวอยู่มัน ค่อยจับสัตว์บ่ได้
ครับผม
มันบ่เสื่องให้
<laughs> ครับ
แต่มันบ่ขึ้นบ่ต้องเอามาเด้อมันบ่เซิงอีหลี
อืมปกติทั่วไปนี่ค่อยค่อยแม่มันต้องขึ้นเนาะ
ต้องขึ้น
ค่อยค่อยผูมันจับสัตว์แม่นอยู่แล้ว
แม่นเออ
แต่ว่าค่อยแม่เขาบางทีออกมาเขาจับสัตว์มาแม่นนะค่อยผูจะบ่ขึ้นนะเสียนะ
แม่น บ่ขึ้น
ครับต้อง หรือโทรมาสอบถามอาการก่อนกันเลยนะครับเนาะ
แม่นได้ได้โทรได้เลย
สอบถามอาการว่าเป็นยังไงลักษณะขึ้นเป็นสัตว์บ่ เป็นอีหลีบ่ครับครับผม นี่ครับพี่น้องสุดยอดพ่อพันธุ์หนึ่งตัวหนึ่งหรือว่าเป็นทางเลือกหนึ่ง
ครับ
ให้พี่น้องเกษตรกรเฮาครับอยู่แถวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับหรือว่าอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียง ครับพี่น้อง อยากมาเบิ่งมาชมตัวจริงก็มาได้ครับตอนนี้ประจำการอยู่ที่ ฟาร์มของเสี่ยต๊อบนะครับโรงสีนาคาครับ นัชดาฟาร์มนะครับ
ครับแม่น
อยู่ทางเขากับมาเซ็น
ว่า
นาคาติด
ราคาติด
ซอย
ศูนย์ฟอร์ด
ศูนย์ฟอร์ดนะครับเนาะซอยติดศูนย์ฟอร์ดเลยครับ
เลี้ยวเข้ามาเลย
ขี่ เลี้ยวเข้ามาเลยออกมาเลยๆตามคอนกรีตครับพี่น้องครับ
เออ
จะเจอฟาร์มมาอยู่ข้างหน้า
ฮะ
ข้างหน้าก็เป็นฟาร์มควาย
เออ
ครับฟาร์มเดียวกันครับพี่น้องครับฟาร์มเดียวกันเลย ครับ เอาสุดท้ายครับเสี่ยครับฝากถึงพ่อพันธุ์ ให้พี่น้องเขานะครับ เกษตรกรเฮาทั่วประเทศครับเสี่ยครับฝากนะครับ
ครับผมก็ เอ่อฝากลองมาเบิ่งครับลองมาเบิ่ง ราคาเกษตรกร สามพัน บาท อ่า มาเอาแนวมันไว้พัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
เออรับรองบ่ผิดหวัง ซึ่งแล้วลูกมันตัวแม่เอามาส่งทั้งนี้ก็ได้แต่ว่าส่วนหลายสิบ่เหลือ
ครับผม ครับ
<laughs> มีแต่ให้ไปให้ราคาแล้วก็ไปขายผู้อื่นเบิด
ครับ
<laughs> ครับผม
ครับอ่าเสี่ยจะฝากทิ้งทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับเบอร์โทรเสี่ยครับ
นะ ครับศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้า
ห้าแปดสี่สี่ครับ
ห้าแปดสี่สี่นะครับ
ครับผม
หรือว่าติดต่อช่องทางทั้ง Facebook กับ
นัชดาฟาร์ม
นัชดาฟาร์มนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
อ่า
add friend เพิ่มเพื่อนได้เลยครับพี่น้องครับ Messenger
ได้ ครับ
ไลน์มาโทรมาสอบถามเส้นทาง
อ่าฮะ
ได้เลยครับยินดีต้อนรับพี่น้องชาวควายเฮาทุกคน
ครับผม
นะครับ
อืม
มื่อนี้ก็ได้รับเกียรติจาก
น่าเจิด
นาเจิดนะนาเจิดนาเจิดสวัสดีครับผมได้รับเกียรติจาก นาเจิดมาจูงเจ้าขุนเขาให้เฮาครับรอบที่แล้วกันนาเจิดจูง ครับรอบนี้ก็จูงให้เฮาชมคือเก่า
เป็น ผู้ดูแลเลย
ครับผู้ดูแล
เจ้าของแท้
เจ้าของแท้เลยเจ้าของแท้รู้ใจไปเลยครับเจ้าของแท้เลย
เจ้าของแท้
ครับเนี่ย ผมสอบถามในเรื่องเรื่องการการกินเพิ่นเพียงใดครับ
การกินของเพิ่น
การดูแลของพ่อพันธุ์เฮา
เอาให้ยังเนี่ย
แบบธรรมดาละมีอาหารเสริมบ่หลายดอกครับ
ครับ
ประมาณมื้อละห้าโล
อ๋ออาหารเสริมมื้อละห้าโล
ครับ
ครับแล้วก็ยาเขียวฟางแห้งเฮาธรรมดาเนาะ
ครับหญ้าเขียวฟางแห้งหญ้าสด
ครับ ครับผม
โอ้ยอย่าไปไหน
แต่สำคัญก็คือน้ำเด้
อืมครับ
น้ำน้ำ
นอนน้ำนอนได้เบิดมื้อก็ได้มาครับ
โดยเฉพาะช่วงอากาศมันร้อนเนาะ
ครับผม
เออ
นอนน้ำมีตุ่มนอนแห้ง ขนน้อยเหลือมมับเลยเลย
ครับผม
นานี้มันบ่มีตุ่มนอน
ครับ
เราขนมันจะหลาย
เออ
ถ้านาฝนมันมีบวกเนาะขนขนบ่ค่อยหลายมีแต่เนื้อกับหนังนี่นะ
ครับ ครับ โอเคครับผมมาเมื่อนี้บ่าวโทนคนโกครับจาก ช่องอีสานบ้านนาพะเราก็ขอบคุณเสียตาไปแล้วขอบคุณครับผมขอบคุณคร
ครับผมสวัสดีคัรับผม
บ ที่อนุญาตให้อัปเดตความรอ
ครับ
มันนอนตุ่มหลายๆคนมันจะ
นะครับให้เยี่ยมชม ครับ
แตกยาเลยมา
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ รับพี่น้องเมื่อใดสนใจอยากให้บ่าวโทนไป ถ่ายทำเปิดตัวว่าพันแม่พันครับเปิดฟาร์มเปิดราคากะ โทรมาหาบ่าวโทนได้ครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้าครับ แปด สี่ สาม แปด เก้า เก้า เก้าครับพี่น้องครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ครับ
ปล่อยมันรถ
ยินดีรับใจพี่น้องสักไว้ครับทุกคนเลยครับ
โอ้เจอเจ้าสิบ่ข่อยถามบักหมูไหม
ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
บักหมูว่ายก